การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างเสนาสนะสำหรับพระภิกษุสามเณร ณ วัดป่าหนองไผ่ ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา นายภักดี วงษาพรหม ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยนางวนิดาวงษาพรหมภริยา ประธานคณะแม่บ้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างเสนาสนะสำหรับพระภิกษุสามเณรพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานในสังกัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ โดยมีพระอธิการสุธรรม สุธรรมโม เจ้าวาดวัดป่าหนองไผ่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมียอดร่วมทำบุญทั้งสิ้น 621,276 บาท
ยอดรวมทั้งหมดนะครับ 621,276 บาท
วัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมปัจจัยไทยธรรม สนับสนุนการก่อสร้างและปรับปรุงเสนาสนะที่จำเป็นได้แก่ ศาลาพระพุทธ ศาลาอเนกประสงค์ ห้องสุขาสำหรับพระภิกษุสามเณร รวมทั้งการจัดภูมิทัศน์เพื่อให้สถานที่มีความสัปปายะเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเป็นต้น ภายในบริเวณการจัดงานทอดผ้าป่าในครั้งนี้ มีการออกโรงทานของชมรมต่างๆ จากหน่วยงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี รวมถึงพ่อค้าประชาชน ให้บริการความสะดวกด้านอาหาร เครื่องดื่มเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้สละทรัพย์ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรือง ลาภยศ ตลอดจนครอบครัวและญาติมิตร สาธุ
โมทนา ก็ ต่อพวกเราชาวคณะการไฟฟ้า ภูมิภาค เขตหนึ่งด้วยกันทุกท่านทุกคน และด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญแล้วนี่แหละ ที่จะเป็นกำลัง หรือจะเป็นอานุภาพ หนุนส่งให้ชีวิตของพวกเรา ดำเนินไปได้ บนเส้นทางแห่งลาภสักการะอย่างสมบูรณ์สมบูรณ์ตลอดไป เพราะเรื่องการให้ทาน บำรุงในพระศาสนานี้ มันเป็นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธ เพราะพุทธศาสนาของเราจะอยู่มาได้หรือวัดวาอาวาสของเรายังมั่นคงอยู่อย่างนี้ก็เพราะมีพวกเราชาวพุทธ ที่ได้บำรุงดูแลอุปถากด้วยปัจจัยสี่โดยการรักษาประเพณีสืบต่อมาไม่ว่าประเพณีในการทอดพระป่าในการทอดกฐินในการถวายไทยทานต่างๆประเพณีต่างๆทั้งหลายเหล่านี้แหละเป็นเครื่องบำรุงพระศาสนานี้ให้มั่นคงยั่งยืนสืบต่อไป เพราะว่าพระศาสนานี้ที่อยู่ได้ก็เพราะมีภิกษุสามเณรแต่ภิกษุสามเณรนั้นด้วยติดขัดอยู่ที่พระวินัยไม่สามารถไปประกอบกิจการงานอาชีพดังเช่นพวกเราท่านทั้งหลายคือไม่สามารถไปทำไร่ไถนาไปทำมาค้าขายอะไรต่ออะไรในการแสวงหาลาภสักการะทั้งหลายเหล่านั้นมาได้